ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ ซ่อมคอมดอทเน็ต อีกครั้งครับ สำหรับวันนี้จะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมเบื้องต้นกัน ดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ Enter รหัสผ่าน หนึ่งสองสามสี่ เมื่อเข้ามาแล้วสิ่งที่ต้อง ปรับแก้ไขก็คือไปที่เมนูข้อมูลหลักนะครับ ข้อมูลผู้ประกอบการครับ คลิกที่แก้ไขนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อร้านเป็นชื่อร้านของท่านเองที่อยู่ สองบรรทัดนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์แฟกซ์ ก็กดบันทึกไป เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วเวลาเรา พิมพ์รายงานทุกทุกรายงานก็จะเป็นชื่อร้านของท่านเองนะครับ หัวข้อต่อไปก็คือผู้ข้อมูลผู้ใช้งานก็คือโปรแกรมนี้ใครสามารถเข้ามาล็อกอินเข้ามาใช้งานได้บ้าง ก็ทำการกดคลิกที่เพิ่มนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเอา จะมีช่างกี่คนก็ใส่เข้าไปได้ครับ ใส่พิมพ์ชื่อช่างลงไปนะครับ รหัส อะไรก็ได้นะครับ ยืนยันรหัสอีกครั้งหนึ่งครับ กดบันทึก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ ดี ของช่างเถอะ นะครับ ก็คือจะเป็น ศูนย์ศูนย์สี่ เวลาเข้ามาใช้งานก็คือให้ จำรหัส ไอ ดี ตัวนี้นะครับ ศูนย์ศูนย์สี่ แล้วก็ password ตามที่ตั้งลงไปนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ลบได้ แก้ไขได้นะครับ ในนี้ก็จะมีอยู่ สาม คน ถ้าต้องการแก้ไขก็คลิกเมนูแก้ไขแล้วก็คลิกเลือกหัวข้อที่ต้องการแก้ไขนะครับ เปลี่ยนรหัสใหม่ ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใส่ไม่ตรงกันก็จะ แจ้งเตือนนะครับ ก็ปรับให้มันตรงกัน บันทึก การแก้ไขเปลี่ยนรหัสของช่างเถอะเรียบร้อยแล้วครับ หัวข้อต่อไปก็คือ ข้อมูลลูกค้า ถ้าเกิดว่าเรามีประวัติลูกค้าเก่าๆอยู่ก็สามารถกดเพิ่มนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็บันทึกใส่เข้าไปแล้วก็บันทึกได้ นะครับ ในส่วนนี้ผมจะยังไม่ไม่ได้อธิบาย เพราะว่าเวลาเราไปบันทึกในข้อมูลหลักก็จะดึงหน้าต่างของฟอร์มนี้ไปใช้งานนะครับ อันนี้ก็ข้ามไปก่อน ข้อมูลสินค้า อ่าอันนี้เป็นเกี่ยวกับตัวสินค้านะครับ ก็สามารถเพิ่มแก้ไขลบ จะแตกต่างก็ตรงตรงมีรหัส ถ้าขี้เกียจคิดไม่อยากคิดไม่อยากเพิ่มอะไรก็ใส่รหัสอัตโนมัตินะครับ มันก็จะรันไปหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในเมนูบันทึกข้อมูลอีกครั้งหนึ่งข้ามไปก่อนนะครับ ในส่วน ข้อมูลผู้ขายสินค้า สองเมนูนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ คิดว่าอาจจะออกเป็นเวอร์ชันสองสำหรับ บันทึก สินค้าเข้าบันทึกสินค้าออกทำเป็นสถิติการขายสินค้านะครับ ในส่วนของการตั้งค่าโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นเลขที่ใบรับเครื่องซ่อมเลขที่ใบเสร็จรับเงินนะครับ ถ้าต้องการแก้ไขก็สามารถแก้ไขได้ ในส่วนตั้งค่าใหม่นี้ก็คือควรทำเมื่อเมื่อสิ้นปี เราอยากรันหมายเลขใหม่ก็เป็นจะเป็นถ้าปี หนึ่งสาม ก็จะเป็น เอส หนึ่งสาม ขีดศูนย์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 หนึ่ง เริ่มต้นใหม่นะครับ แต่ถ้าไม่มีการแก้ไขมันก็จะรันไปเรื่อยๆรันไปเรื่อยๆครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตำแหน่งที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ อันนี้ก็คือที่ข้อมูลที่เราจัดเก็บกันอยู่ในส่วนนี้ สามารถแก้ไขได้ครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องเราใช้งานต้องการใช้โปรแกรมนี้หลายๆเครื่อง ในส่วนนี้ก็ให้คลิกที่แก้ไขนะครับ มันก็จะไปปิดโปรแกรมเพื่อที่จะทำการเชื่อมต่อข้อมูลใหม่นะครับ ก็เลือกเป็น Windows เอ็กซ์ พี นะครับ Database ก็ ดี บี ซ่อมคอม ดอทเน็ต ในกรณีที่เป็น Network นะครับ ผมทำเป็นตัวอย่างแชร์ไฟล์นะครับ ก็เลือก Database มานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นที่อยู่ที่จัดเก็บของข้อมูลนะครับ สามารถเลือกจากเครื่องอื่นได้นะครับ ก็เซฟไปแค่นั้นนะครับ อ่าฮะในส่วนการตั้งค่าโปรแกรม อันนี้ผมยังไม่ได้แก้ไขนะครับ ก็คือยังอยู่ที่เดิม ถ้าเกิดว่าเครื่องเราทำเป็นเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเก็บข้อมูลอยู่ที่เครื่องหลักก็ Copy ที่อยู่นะครับ อาจจะเป็นชื่อเครื่องหรือว่า Map Drive เอามาก็ได้ ตรงนี้คงไม่ต้องสอนช่างทุกท่านน่าจะทำเป็นนะครับส่วนเมนูอื่นๆ ก็เดี๋ยวค่อยเรียนรู้ไปทีละอย่าง เบื้องต้นก็คือคลิกที่บันทึกข้อมูลนะ อันนี้เป็นหน้าต่างหลักๆที่เราใช้งานกันโดยมากนะครับ เมื่อมีสินค้าเข้ามาใหม่ ก็ทำการบันทึกข้อมูลก่อน ยกตัวอย่างเช่น เพิ่มข้อมูลนะครับ คลิกผู้รับสินค้าใครเป็นคนรับของนะครับ Enter ไปครับ ก็จะมาโฟกัสอยู่ที่ข้อมูลลูกค้านะครับ คลิกที่ปุ่มด้านหลังนี้เพื่อที่จะมาค้นหา ค้นหาโดยชื่อหรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะครับ ใส่เบอร์โทร Enter ครับ อ่า ก็จะเป็นชื่อที่เราต้องการ ดับเบิลคลิกเลยครับ โปรแกรมก็จะไปดึงข้อมูลของลูกค้าที่เราเคยลงทะเบียนไว้เข้ามาในส่วนของข้อมูลลูกค้า จากนั้นมันก็จะไปโฟกัสอยู่ตรงข้อมูลสินค้า เอาว่าวันที่รับสินค้าก็คือจะเป็นวันนี้ครับ วันณปัจจุบัน ต่อไปก็คือเป็นรหัสสินค้านะครับ คลิกปุ่ม ตรงนี้นะครับ เพื่อค้นหาข้อมูลว่ามีข้อมูล ที่ลูกค้าเคยลงทะเบียนมาหรือเปล่า ถ้า ค้นหาแล้วไม่มี ก็ให้คลิกทำการคลิกเพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าตัวสินค้ามีรหัสก็ พิมพ์ตามรหัสสินค้าได้เลยหรือว่า serial number นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็คือกดสร้างรหัสอัตโนมัติก็ได้ อันนี้ก็คือจะรันอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับ ชนิดเป็น สมมุติเป็น พี ซี แล้วกันนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ว่าไปนะครับ ผมเอาเป็นเครื่องประกอบเอง อสี ในส่วนของรุ่น ก็ไม่มีเครื่อง ในส่วนของรุ่นไม่ได้ใส่ก็ว่างไว้ก็ได้ครับ สีดำ ประกันหมดประกันไปยังถ้ามีประกัน ประกัน ก็ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าไม่มีก็ กดบันทึกเลยครับ บันทึกสินค้าเรียบร้อยแล้ว ดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่งครับ ในส่วนของ รหัสสินค้าก็จะดึงข้อมูลออกมานะครับ อาการเสีย อันนี้เป็นระบบให้เลือกอัตโนมัติมีอะไรบ้าง เครื่อง เข้า Windows ไม่ได้ อาการเสียเพิ่มเติม จะมีมีเสียงร้อง มีเสียงดังก็ว่าไปพิมพ์เพิ่มเติม การจัดเก็บข้อมูลเบื้องต้น format ได้ ล้างข้อมูลทั้งหมดได้ ระบุไป อุปกรณ์ที่นำมาด้วย สมมุติว่า ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็อาจจะเป็นพวกกระเป๋า อาจจะเป็นพวกอะแดปเตอร์นะครับ ใส่เข้าไป พี ซี โดยมากก็ไม่ต้องไม่เอาอะไรนะ สมมุติว่าเป็นสายไฟ สมมติ ประเมินค่าซ่อม เบื้องต้น เข้า Windows ไม่ได้ เช็คแล้วก็แจ้งไป สามร้อย บาท ครับหมายเหตุ ไม่มีก็ข้ามนะครับ เมื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วกรุณา คุณต้องการพิมพ์รายงานหรือไม่ ถ้าต้องการพิมพ์ก็กด yes ถ้าไม่ต้องการพิมพ์ก็กด no ครับ ดูตัวอย่างรายงานครับ ก็พิมพ์รายงานออกมาก็จะมีดีเทลต่างๆ เกี่ยวกับร้านของเรา ชื่อลูกค้า รหัสสินค้า นะครับ ประเมินค่าซ่อมเบื้องต้น ก็จะเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนต้นฉบับกับสำเนาตัดครึ่ง แล้วก็แจกให้ลูกค้าไป อ่าก็เรียบร้อยในส่วนของการเพิ่มข้อมูลลูกค้า เมื่อเพิ่มเมื่อเพิ่มข้อมูลแล้ว list รายการต่างๆ ไปอยู่ที่ไหน ก็จะมาอยู่ที่รายการซ่อมนะครับ สินค้ารอซ่อม สินค้าส่งเคลมหรือว่ารออะไร สินค้าซ่อมไม่ได้ สินค้าซ่อมเก็บแล้วรอเก็บเงินนะครับ ก็จะทำเป็นสายงาน ก็จะ ระบุตัวเลขว่ามีคิวงาน รออยู่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่า ช่างเข้ามาปุ๊บต้องการที่จะซ่อมเครื่องนี้ก็มาดูดีเทลนะครับ สถานะตรงนี้เปลี่ยนได้ครับ ตรงนี้ ซ่อมเสร็จแล้วก็เปลี่ยนสถานะเป็นซ่อมเสร็จแล้ว ราคาต้นทุน ต้นทุนมีไหม ถ้าไม่มีการเปลี่ยนอะไรก็ ข้ามไปคิดลูกค้าเท่าไหร่ คิดลูกค้าไป สมมติว่าห้าร้อย ประกันนานเท่าไหร่ ประกัน หนึ่งเดือนสามสิบวัน ช่างซ่อมใครเป็นคนซ่อม มาช่างเถอะ หมายเหตุเพิ่มเติม จะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แจ้งลูกค้าแล้วก็บันทึก บันทึก แก้ไขแฟ้มข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะของ สินค้าตัวนั้นก็จะไปรอซ่อมเสร็จแล้วรอเก็บเงินนะครับ สถานะตรงนี้ เมื่อลูกค้ามา จ่ายตังค์ เราต้องทำไง ก็ไปที่เรียกเก็บเงินครับ เห็นไหม สถานะสินค้าก็จะโชว์อยู่ เราก็ คลิกเลือกค้นหารหัสสินค้าหรือว่ารหัส เลขที่ออกเอกสารก็ได้นะครับ ค้นหาช่องนี้ เมื่อเจอแล้วก็คลิกนะครับ ก็จะแสดงดีเทลชื่อลูกค้า ราคาซ่อมนะครับ ตรงนี้ทำไว้เผื่อ ช่าง บางคนอาจจะสับสนการเรื่องการทอนเงินก็รับมา หนึ่งพัน บาท จากนั้นเงินทอนลูกค้าก็คือ ห้าร้อย enter บันทึกรายการเรียบร้อยแล้วต้องการพิมพ์ใบเสร็จหรือไม่ พิมพ์ ฟึบก็จะโชว์รายงานมาครับ พิมพ์มาเซ็นชื่อจบปิด ปิดจ็อบได้แล้วหนึ่งเจ้านะครับ ในส่วน ในส่วนอื่นๆข้อมูลค้นหา การค้นหาข้อมูลก็จะมี เลขที่อ้างอิงเรียกว่าเลขที่เอกสารค้นหาชื่อลูกค้ารหัสสินค้าค้นหาเบอร์โทร นะครับลูกค้ามาก็ใส่เบอร์โทรก็ได้ ได้แค่นี้ก็ อ้าว ทำไมไม่มี อ๋อ ศูนย์แปดหก อ๋อ อันนี้ ก็ ก็จะโชว์รหั เลขที่เคยมาซ่อมสองครั้ง ของเบอร์โทรนี้เคยมาซ่อมสองครั้ง รับสินค้าไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนสามกับยี่สิบเอ็ดเดือนห้านะครับสมมติอันนี้ชื่อลูกค้าเบอร์โทร ก็จะแสดงประวัติของลูกค้าคนนั้นๆมานะครับผม ถ้าอยากดู detail รายละเอียด ก็ double click เข้าไปนะก็จะ ก็จะแสดงข้อมูลที่เคยมาทำการซ่อมนะครับมีประวัติข้อมูลลูกค้าส่งซ่อมสองครั้ง ประวัติสินค้าตัวนี้ก็คือซ่อมหนึ่งครั้งปัญหาที่เคยมาซ่อมก็คือเข้า Windows ไม่ได้ นะครับช่างซ่อม หมดประกันวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสี่ ลองไปดูอีก ลองไปดูอีกฉบับหนึ่งฉบับที่สองอ่าฮะ นี้ก็คือถ้ายังอยู่ในประกันจะเป็นขึ้นตัวเขียวๆนะครับหมดประกันวันที่ยี่สิบเดือนหกก็จะได้รู้ว่าลูกค้าเอาไปแล้ว หมดประกันหรือยัง อืมอันนี้จะเก็บ ประวัติทั้งของ ลูกค้าและก็สินค้าไปเรื่อยๆนะครับ จะพิมพ์ข้อมูลอีกก็ได้ครับ นะครับก็ไม่ยาก ค้นหาข้อมูล รายการซ่อมนะครับ ไล่ไปตามคิวงานเปลี่ยนสถานะ ซ่อมแล้วซ่อมไม่ได้ยกเลิกซ่อม ค่อยไปคีย์เล่นอันนะครับ ในส่วนของรายงาน บันทึกข้อมูลค้นหาข้อมูลส่งซ่อมเรียกเก็บเงินขายสินค้า บันทึกค่าใช้จ่าย <coughs> บันทึกข้อมูลหน้าเมื่อตะกี้นะครับ ค้นหาข้อมูล ก็หน้านี้นะครับใส่ค้นหาเข้าไป อันนี้ไม่อธิบายง่าย ลำดับการซ่อมนะครับสถานะไปอยู่ตรงไหนแล้วเราก็จะได้เห็นคิวงานทั้งหมด เรียกเก็บเงิน ครับ ขายสินค้าอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้พัฒนาครับรอเวอร์ชันต่อไป บันทึกค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ผมทำ ทั้งรายรับทั้งรายจ่ายเพื่อที่จะสรุปสิ้นเดือนว่าผลประกอบการของเราขาดทุนหรือว่ามีกำไรนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆเหมือนเดิมครับไปที่เพิ่ม ก็จะเป็นระบุวันที่ วันที่วันที่จ่าย ใครทำสินค้าช่างใหญ่ รายการเติมน้ำมัน มัน จำนวน หนึ่งลิตร จำนวนหนึ่งหน่วย เป็นจำนวนหน่วยละร้อยบาท ก็บันทึก ทำรายการอย่างอื่นอีกซื้ออะไร ซื้อเมาส์ จำนวนสองอันอันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท บันทึกเรียบร้อย นะครับ อันนี้สามารถแก้ไขสามารถลบ record ได้ปกติครับอันนี้ไม่สอน ในส่วนของการทำรายการก็เรียบร้อยมาดูในส่วนของรายงานกันบ้าง มีอะไรบ้างพิมพ์ใบเสร็จรับเงิน ค้นหานะครับ ค้นหาเลขที่ ใบเสร็จสั่งพิมพ์นะครับ อันนี้พิมพ์ซ้ำนะครับในกรณีที่ครั้งแรกเรากด ไม่มีสั่งพิมพ์ก็มาสั่งที่เมนูนี้นะครับใส่รหัสสินค้าหรือว่าเลขที่เอกสารนะครับแล้วก็ กดสั่งพิมพ์นะครับ ครับข้อมูลก็จะ พิมพ์มาครึ่ง เอ สี่ ครับ เมนูต่อไปก็คือพิมพ์แบบฟอร์ม รับสินค้ากรณีที่เครื่องเรามีปัญหาแล้วก็ปริ้นแบบฟอร์มนี้เก็บไว้ เพื่อที่จะรอคีย์เข้าในระบบได้นะครับมีต้นฉบับมีสำเนาส่วนหนึ่งให้ลูกค้าส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ ก็ เหมือนกับคีย์ในโปรแกรมนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้เราต้องมาเขียนเอง รายงานรายได้ซ่อมสินค้า ในส่วนนี้ก็สามารถทำเป็นรายสัปดาห์รายเดือนรายไตรมาสรายปีนะครับก็โดยการ เลือก วันเดือนปีที่ต้องการนะครับอันนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนห้า ไปสิ้นสุด สมมตินะครับนี่ก็คือหนึ่งเดือนค้นหา นี่ยังไม่ได้คีย์นะครับ ก็จะแจ้งว่ายอดเงินได้เท่านี้ ถ้ามีต้นทุนมันก็จะหักลบต้นทุนเหลือกำไรสุทธิเท่าไหร่ ลองพิมพ์รายงานนะครับ ถ้ามีงานเยอะๆก็จะ แสดงเป็นลิสต์รายการไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ในกรณีที่ มีช่างหลายคนเราจะรู้ว่าคนไหนซ่อมได้กี่เครื่องก็มาเลือกเอานะครับ ช่างเถอะซ่อมหนึ่งเครื่อง ช่างใหญ่ยังไม่ซ่อมเลย แอดมิน ก็ไม่ซ่อมเลยอ่าฮะ อันนี้ก็คือ เผื่อมีค่าคอมมิชชั่นให้ช่างที่ซ่อมได้เยอะๆก็ สามารถระบุช่างได้นะครับ ถ้าไม่ระบุช่างก็ลบออกนะครับแล้วก็กดค้นหาใหม่ อันนี้เป็นรายได้ซ่อมคอมพิวเตอร์ ต่อไปก็คือเป็น รายงานราย รายงานรายได้ขายสินค้าอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับรอโอกาสต่อไป รายงานรายจ่ายมีรายรับเราก็ต้องมาเช็คดูด้วยว่ารายจ่ายเท่าไหร่ เหมือนกันสามารถระบุเป็นรายสัปดาห์ รายเดือนรายไตรมาสรายปีโดยการระบุวันที่เริ่มต้นไปแล้วก็ วันที่สิ้นสุดนะครับค้นหา นะครับ ก็พิมพ์เหมือนเดิมก็จะโชว์แสดงรายละเอียด แล้วก็เป็นยอดงาน รายจ่ายสุทธิว่าจ่ายไปเท่าไหร่เอาไปหักลบกับรายรายได้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นกำไรของการประกอบการนะครับ ส่วนเมนูการช่วยเหลือขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรมอันนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอโพสต์เข้าในหน้าเว็บนะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้การใช้งานเบื้องต้น อัปเดตโปรแกรม ก็ตรวจเช็ค เผื่อมีการแก้ไขเพิ่มเติมปรับปรุงบางส่วนก็เข้าไปดูได้นะครับ เสนอสิ่งที่ต้องการเพิ่มเติมอยากให้โปรแกรมนี้มีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง เอาเฉพาะที่ผมพอจะทำได้นะครับ ถ้ายากเกินคงไม่ไหว ตรวจเช็คหน้าที่ลงทะเบียน นะครับ เราเราลงทะเบียนเสร็จแล้วก็สามารถที่จะเอาโค้ดตัวนี้ไปใช้ได้เรื่อยๆ อันนี้ผมยังไม่ได้โพสต์ แล้วก็ ถ้าใคร ถ้าใครสนใจเข้าไปเยี่ยมเยือนแนะนำติชมก็ ผ่าน เฟสบุ๊ค ช่างใหญ่ได้เลยนะครับ เข้าไปโพสต์ผมก็พยายามที่จะแอดเพื่อนๆที่เป็นร้านซ่อมคอมพิวเตอร์เข้ามาด้วยกันนะครับ แต่ก็ ยังมีไม่เยอะ ถ้าสนใจเป็นเพื่อนทำงานอยากทำงานร่วมกันก็แอดกันเข้าไปได้นะครับ ที่ เฟซบุ๊ค ดอท คอม สแลช ซ่อมคอม ดอท เน็ต ครับ ก็เมนูช่วยเหลือก็จบ ต่อไป เพิ่มเติมสำหรับ ผู้ที่ยัง วนๆเวียนๆอยู่ในวัฏสงสารก็ หาฟังธรรมะได้นะครับ เข้าไปวัดนาหน้าหลักวิดีโอเสียงหนังสือ ส่วนใครที่เห็นว่าโปรแกรมนี้มีประโยชน์ ต้องการที่จะสมทบทุนร่วมกันพัฒนาโปรแกรมกับ นำไปผลิตเป็นสื่อธรรมะเพื่อที่แจกจ่ายนะครับ ก็ร่วมกันบริจาคได้นะครับ ก็ธนาคารกรุงเทพกับกรุงไทยนะครับ ชื่อบัญชีนายนิรันดร์นะครับ ส่วนหนึ่งก็พัฒนาโปรแกรม อีกส่วนหนึ่งก็ไปผลิตสื่อธรรมะนะครับ พุทธวจนะ คิดว่าจบขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นส่วนเมนูอื่นๆ ไม่ยากนะครับ การใช้งานพื้นฐาน ออนไซต์ ก็ กำลังพัฒนาอยู่ หากมีปัญหาสงสัยติดขัดขั้นตอนไหนก็เข้าไปโพสต์ในเว็บไซต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ